เบาๆลูกเบาๆเบาๆ <laughs> เบาๆเฮ้ยเด็กน้อย น้อยรักกัน รักกันนะลูกกีวี่ กีวี่กับมีโอ รักกันนะลูก ฮะเอ้ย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  เอาเบาลูกเบาๆเบาๆเบาๆนะ โอ้ย ดูดิเนี่ยดูสิเนี่ย <laughs> เดี๋ยวตาก็เจ็บอีกหรอกมิโออ่ะ เอ้าทำไมอ่ะลูกทำไม มาโอเลี้ยงมาหาแม่โอเลี้ยงมาหาแม่มา โอเลี้ยงหาแม่ น้องพลอยทำไมคะ ดูสิเนี่ยแม่ลูกก็นั่งกัน นอนกัน ดอกแก้ว ดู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 คู่นี้ไม่เลิกไม่เลิกไม่ลา ไม่เลิกไม่ลาเลย สนุกกันใหญ่ เล่นกันน่ะ นั่นน่ะ <laughs> ยอมกันที่ไหนเนี่ย ยอมกันที่ไหนเนี่ยฮะ <laughs> อยู่ เขาคู่เล่นกันคู่หูกัน เขาคู่หูกันสองคนเนี่ย เมื่อกี้เขาไปนอนด้วยกันอยู่ทางโน้นมียังอุ้มมานะคะ เขาเป็นคู่หูกัน ส้มซ่าก็จะยืนแล้วส้มซ่าเนี่ย เริ่มนั่งยงโยยงโยแล้วจะยืนแล้วนะคะส้มซ่า พยายามจะยืนจะลุกแล้วนะคะ จะลุกเดินแล้วนะส้มซ่าเนี่ยเก่งแล้วนะ เดินให้หมดเลยลูกเดินพากันเดินพร้อมๆกันเลยดูดู คู่นี้ก็ไม่เลิกไม่เลิกกัน มิโอก็โตแล้วโตไวแล้ว กลางคืนให้มานอนตรงนี้กัน น้องพลอยไปนอนในห้องกับแม่ ส่วนนกแก้วจะนอนในทาวน์โฮมนะคะ ส่วนน้องเพชรอยู่ห้องนู้นวันนี้อยู่ห้องนี้ เมื่อกี้แม่แกงไปหาแล้วไปเจออยู่ห้องนี้นอนอยู่ห้องนี้กัน เดี๋ยวดึกๆก็คงเข้ามาข้างในกันนั่นแหละนะคะตอนนี้ก็ อากาศเริ่มเย็นแล้วช่วงกลางคืน ดึกๆก็คงจะเริ่มเข้ามานอนตรงนี้กันทยอยมานอนตรงนี้กัน ทำที่นอนตรงนี้กันเยอะๆนะคะเพราะว่าเขาจะได้มานอนรวมตัวกันอบอุ่น เอาเบาๆลูกเบาลูก เบาๆลูกเข้ากล้องเล่นกับน้องเบาๆนะลูกนะมามีโอมามีโอมาหาแม่มา มาทางนี้มา เข้ากล้องเล่นกับเด็กไม่ค่อยเป็นเข้ากล้องอ่ะ โอเลี้ยงมาหาแม่ลูก โอเลี้ยงก็อยากเข้ามาหาแม่ แต่ไม่มีทางเข้าเต็มหมดเลยเต็มนี่ก็นั่งตัก ปิดทางหมดเลยโอเลี้ยงมาไม่ได้ โอเลี้ยงมาไม่ได้เหรอลูก เสียงใครเสียงข้าวสวย กีวี่ไปไหน กีวี่ไปไหนลุกขึ้นยืนสิลูกลุกขึ้นเดินแล้วลุกขึ้นยืน ยืนแล้วเดินแล้วลูก เดินแล้ว <laughs> จะไปดูข้าวสวยพิเศษนอนตรงนี้ ก่อนแม่เกียงจะนอนเนี่ยแม่เกียงต้องมานั่งอยู่ตรงนี้เพื่อเอาใจคนที่ไม่ได้อยู่ใกล้แม่ทั้งวันนะคะ เพราะกลุ่มพวกนี้เขาไม่ได้อยู่ใกล้แม่ทั้งวัน แล้วแม่ก็จะมานั่งเอาใจเขาอยู่ตรงนี้นะคะนั่งบางทีก็อยากจะนอนอยากจะเอนตัวนอนเหมือนกันเหนื่อยล้าแค่ไหนก็ยังไปนอนไม่ได้นะคะต้องมานั่งเอาใจตรงนี้ก่อน ให้พวกเขาได้ใกล้ชิดเราก่อนนะคะต้องทำแบบนี้ทุกวันเลยแหละมานั่งเนี่ยนั่งรอบล้อมกันอยู่ตรงนี้ ทุกวันนะคะ ขวัญข้าว ขวัญข้าวให้ดอกแก้วนั่งด้วยนะลูก ให้ดอกแก้วนั่งด้วยนะคะ นั่งด้วยกันนะลูกกีวี่ไปโน่นแล้วจะไปนอนตรงโน้นแล้ว ไปละมันนี้แม่ปูที่นอนไว้ตรงโน้นอีกที่หนึ่งนะคะ จะไปนอนตรงโน้น ตัวเบลอเบล่าเลย <laughs>